แซนแฉกลับเดือดทนายตั้มโพสต์เงิน 9.2 ล้านพรากความยุติธรรม เรียกได้ว่ายังคงเป็นข่าวที่หลายๆคนยังคงให้ความสนใจกันอยู่ตลอดสำหรับข่าวการจากไปของนางเอกสาวคนสวยแตงโมนิดา ที่ยังคงมีคนหาความจริง ถึงการจากไปของนางเอกสาวคนดัง จึงทำให้ยังมีการค้นหาหลักฐานกันอยู่ตลอด เราไปชมเรื่องราวกันเลยค่ะล่าสุดทำเอาหลายคนหันมาสนใจไม่รู้ว่าแต่ละโพสต์ระหว่างทนายตั้มสิทธาเบี้ยงบังเกิดและแซนวิสาพัฒน์จะเป็นการตอบโต้กันไปมาหรือเปล่า หลังจากทนายตั้มโพสต์ภาพเบะปากพร้อมระบุข้อความว่าความยุติธรรมถูกพรากไปเพราะเงิน 9.2 ล้าน คนนอกอย่างพวกเราก็ได้แต่เบะปาก ทั้งคอมเมนต์ใต้โพสต์ว่าชาวเน็ตเลิกแซะคนอื่นว่าคนนั้นทำไมไม่ช่วย คนนี้ทำไมไม่ช่วย แล้วดูเอาเองครับว่าผู้เสียหายหลักเขาไม่คิดสู้ตั้งแต่แรกแล้ว คนนอกอย่างเราเราจะไปทำอะไรได้ต่อมาเมื่อเวลาประมาณ 19 นาฬิกาแซนได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวระบุว่า กล้าพูดว่าความยุติธรรมได้ถูกพรากไป ขยันเดินสายอวดอ้างสรรพคุณถนัดใช้เส้นสายเพื่อยุติคดี เพราะทฤษฎีทางกฎหมายคุณลอกเพื่อนถึงได้จบทนาย ช่วยอาย บันบ้าง เวลามาทวงถามหาความยุติธรรม เพราะสิ่งที่คุณได้ทำคือยัดเยียดความเป็นจำเลยให้คนบนเรือ โดยบิดเบือนข้อเท็จจริงให้สังคมเข้าใจผิดจากนั้นเมื่อเวลา 19:42 น.ทนายตั้มโต้กลับระบุว่าคนทิ้งเพื่อนไว้กลางแม่น้ำเจ้าพระยา ยังกล้าแซะคนอื่นว่าอายหมาแบบคุณน่ะ เปรียบเทียบกับหมายังสงสารหมา เพราะหมาคือสัญลักษณ์แห่งความซื่อสัตย์มันไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลังแน่ ตัวคุณเองถ้าไม่รวยไม่เส้นใหญ่ไม่รอดคุกหรอกบอกเลย